ราคาพีดี เฮ้ยบ้านแดงหนึ่งโดน
โอ้บ้าน
เล่นมากไปเฮีย มาเร็ว บอสมาแล้วข้างหน้าเลยบอส บอสบอส
เออเคน
ยังไงบอส
เอาล่ะ
เราจะทำยังไงดีเราจะทำยังไงดี
เคนโดดยิงดิ
ไม่ได้มันบังเกอร์อันนี้
ไปไปหน้าไปไปหน้าแดงสองเลยไปหน้าแดงสองเลย
เราเพื่อนมาแก้แค้นว่ะ
ไปไหนไปไหน
กูตายเฮีย
แตงหนึ่งแตงหนึ่ง
แห้งเลยครับ
สวยสวยมันมันดู
แตงหนึ่งแตงหนึ่ง
ไปเคนต้องศพ
แตงหนึ่งแตงหนึ่ง
ศพกูศพกู
มีอีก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 
ศพกู
แตงหนึ่งแตงหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ในบ้านขวาขวาฝั่งนู้น
โอเคโอเคลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ตรงไหนมีแม็กบ้างวะ
เฮียเฮ้ยเมื่อกี้กูโดนล้อมสามเข้า
จะยิงให้นี่ไงนี่ไงกระโดดดองๆอยู่ตรงเนี้ย
แตงหนึ่งแตงหนึ่ง
ไม่เสียงแล้วบ้านตรงนึงอ่ะ
ตายหมดไอ้เหี้ย
Banana.